ครับ เราก็ใกล้จะถึง จุดที่เราจะลงรถแล้วนะครับต่อด้วยแพแล้วนะครับ ก็ทางก็เป็นปูนบ้างสลับกับเป็นดินแดงบ้างนะ เห็นไหมครับเริ่มเห็นหลังคาบ้านแล้วนะครับเห็นไหมครับ เป็นหมู่บ้านของชาวลาหูนะครับลาหูแถวนี้คนละชาวลาหูจะมาอพยพมาอยู่กันค่อนข้างเยอะนะครับ ธรรมชาติยังยังยังดูดีมากเลยครับยังใหม่หมดแล้วก็ ร่มรื่นมากครับ เข้าตัวหมู่บ้านแล้วนะครับ เข้าตัวหมู่บ้านแล้วครับ โอ้เห็นแม่น้ำแล้ว
นี่เหรอที่เราจะต้องล่องอ่ะ
เนี่ยครับจุดลงแพนะครับ
รถวิ่งลงน้ำเลย
แพเตรียมไว้ให้สองลำพอดีเลยครับ
สองลำแล้วต้องสี่ห้าลำเลย
ถึงแล้ว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างดูสิหน้า
สนุกไหมครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่นะครับ
<laughs>
บรรยากาศที่เราจะล่องแพกันแล้วนะคะ
นี่คนถ่อแพก็จิบเบียร์ไปครับรอเรา
ติดเปียตั้งแซ่บแบบไม่มีเพลงเลยอ่ะ
อาบูยะ อาบูยะ อาบูยะ
ฮาบูย่า
อาบูยะ
โอเคครับเดี๋ยวไปเอาสัมภาระลงก่อน ใครเอามาเยอะก็แบกเยอะนะครับ อุ้ยผมต้องอยู่คนกับคนนี้แล้วครับเนี่ยคนนี้จะเยอะกว่าเพื่อน
ไหนน้อย
ของเราอะเยอะกว่าเพื่อน ขนมเด็กด้วยล่ะ
อืม
แต่จำถุงไม่ได้แล้ว
นี่ลักษณะแพเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวลงจากรถก่อนครับสวัสดีครับ
เออ เราตามหลัง